ไมมันถึงถูกนะครับอ่ะเพราะว่าวัสดุตรงเนี้ยครับ มันเป็นเหมือนแบบถุงผ้าที่ขายตามห้างอ่ะ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหลานเนสในรายการเนสวีไลท์ทางช่องเจอรี่และ108 แชร์แล้ว วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าใส่ไม้แบดมินตันนะครับ ราคาถูกนะ เรียกว่าถูกก็ได้ เรียกว่าแพงก็ได้มัน500 บาทอะกลมๆนะครับสำหรับเด็กๆก็อาจจะแพงใช่ไหมแต่สำหรับเรามองว่ามันถูกนะครับ แต่คราวนี้จะมาดูนะว่าทำไมมันถึงถูกนะครับอ่ะเพราะว่าวัสดุตรงเนี้ยครับ มันเป็นเหมือนแบบถุงผ้าที่ขายตามห้างอ่ะ แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ถุงใช่ไหม แต่เขาก็จะมีถุงแบบที่ทำจากวัสดุแบบเนี้ยมาขายอ่ะใบละ5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นแหละนะครับ แทนที่มันจะเป็นผ้าแบบนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ อ่ะนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้มันถูกนะครับ แต่ในความถูกนี้นะครับ มันก็มีความดีอยู่นะครับ ก็คือว่าด้านหน้าเนาะคือเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อน มันจะหนาประมาณนี้ ใส่ไม้แบตได้ประมาณ10 อันได้แหละนะครับนะ ใช่ <laughs> เนี่ยแพนไปดูได้ <laughs> ใส่ไม้แบตได้ประมาณ10 อันนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ รองเท้าด้วยนะครับ ด้านล่างนะ ก็คือการตีแบตที่ถูกต้องเนี่ย รองเท้าแบตอ่ะ เราจะไม่ใส่ไปเหยียบพื้นทั่วๆไปใช่ไหมเพราะว่าในสนามแบตอ่ะ มันจะต้องสะอาดนะครับ มันจะต้องไม่มีดินไม่มีอะไรเงี้ยนะดังนั้นเนี่ย ก็อารมณ์เหมือนกับพวกคนที่เตะบอลน่ะ สตั๊ดก็ไม่ได้ใส่จากบ้านไปใช่ไหมถ้าจะให้ดีก็คือต้องใส่กระเป๋าไปใส่ที่ข้างสนามอะไรเงี้ย แต่ว่าความต่างก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะกีฬาแบดมินตันอ่ะมันเป็นกีฬา indoor ก็คือเล่นในร่มอะไรแบบเนี้ยนะครับ ความสะอาดความไม่มีดินอ่ะ <laughs> มันก็จะต้องซีเรียสกว่านิดนึงอะไรเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยก็เลยกระเป๋าของนักแบดต่างๆนะครับ ก็เลยจะต้องมีช่องใส่ ส่วนตัวเรามองว่า มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า มันแบบว่า มัน500น่ะเนาะ เราอ่ะอยากได้ใบใหญ่ใบหนากว่านี้นะครับ แล้วก็ทำจากวัสดุที่ดีกว่านี้นิดนึง ดีไซน์อาจจะไม่ต้องเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันก็แย่เกินนะฮะ <laughs> ส่วนตัวก็ค่อนข้างผิดหวังนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะ ลองซื้อมาใช้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ก็ลองก็ซื้อมาได้นะครับก็เหมือนเดิมลิงก์อยู่ใน คำอธิบายใต้คลิปนะครับอ่ะโอเคต่อไปมีช่องอะไรอีกบ้างนะครับด้านหน้าจะมีซิปอยู่2อันนะครับใช่มันถูกแบ่งเป็น2ช่องแยกกันนะครับนี่ แบบนี้เราก็ใส่กระเป๋าเงินใส่มือถืออะไรเงี้ยแล้วแต่ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นช่องใหญ่ช่องที่1/2นะก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นวัสดุแบบโง่ๆคือแบบออกแรงนิดนึงอะขาดแล้วเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็เป็นผ้าอยู่นะตัวที่มันกั้นระหว่าง2ช่องใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่องใหญ่อีกช่องหนึ่ง นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นกระเป๋าหิ้ว กระเป๋าหิ้วนะก็คือหิ้วด้วยมืออย่างเงี้ย นะครับแล้วก็จะมีกระเป๋า สายจะมีสายสะพาย ก็สะพายได้ประมาณนี้อันนี้คือเชือกปรับ ยาวสุดแล้วนะครับอันนี้คือสูงในแบบเนี้ยสูง170นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณเอว นะฮะ ใส่ไม้แบตแล้วจะเป็นยังไง เนี่ยแล้วมีความแบบมีความเล็กนิดหนึ่งนะเวลาจะเอาไม้แบตใส่เนี่ยต้องได้มายัดมาแหกมาถ่างอยู่ตรงเนี้ยนิดหนึ่งนะครับ มันก็แบบว่าจำกัดจำเกี่ยพอดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ สายอันนี้ถอดได้นะครับ โดยการบีบแล้วก็เลื่อนออกแบบนี้ ถ้าไม่อยากใส่สายให้มันรุงรังนะถ้ามองว่ามันรุงรัง ก็ใส่ได้สำหรับคนที่แบบขับรถยนต์ไปอะไรเงี้ยก็อาจจะอยากถือแค่นี้นะครับแต่ว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์หรือปั่นจักรยานไปมันจะต้องมีสายสะพายเส้นนี้ด้วยนะครับโอเคนะก็ จบแค่นี้แหละนะครับสำหรับคลิป รีวิวนะขอใช้คำว่ารีวิวเลยเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานมันไม่ได้มากมายอะไรนะครับนะ สำหรับการรีวิวกระเป๋าราคา500 บาทรวมส่งมีทอนนะครับ500 บาทมีทอนรวมส่งแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ